สวัสดีครับท่านผู้ชม กลุ่มเด็กแว้นนัดเคลียร์คู่กรณี เด็กแว้นมาสามคน แต่คู่กรณีมาหนึ่งคน เกิดการพูดคุยไม่ลงตัวกัน และเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไปติดตามชมเลยครับ
มึงเก๋าเหรอ
เอาไง
โพสต์ที่แม่งมึงวะ
อ้าวไม่โพสได้ไงแล้วกูโพสผิดตรงไหน
โพสต์ยี่แของมึง
อ่ะแล้วแล้วมึงทำจริงปะล่ะ มึงทำจริงกันปะพวกมึงทำจริงปะล่ะมึงรถเสียงดังจริงปะล่ะ
แล้วกูไปขี่เป็นหัวพ่อมึงเหรอ
อ้าวไอ้ ชาวบ้านเขาก็เขาเขาชาวบ้านเขาก็เอือมจะตายแล้วเขาไม่กล้าพูด
มึงอย่าทำเก่าเหอะ
รถก็รถกู
เออรถมึงกูกูกูไม่สนหรอกรถมึงอ่ะ
เสือกจะเป็นพลเมืองดีอีกมึง
กูไม่ได้พลเมืองดีไอ้ มึงตีตีสองตีสามมึงมึง มีใครที่ไหนเขาขับรถแง้นแง้นแง้นตามไอ้นี่ว่าแล้วคนอื่นเขาจะหลับจะนอนกันก็ต้องมาฟังเสียงท่อของพวกมึงอะนะ
เอาแล้วมันหนักหัวมึงมากวะล่ะ
มันไม่ได้หนักหัวกูหรอกไอ้แต่แม่งมารยาทไอ้มารยาทพวกมึงไม่มีกันหรอ
รถก็รถกู
เออ
เงินก็เงินกูแต่ง
เออ
กูไม่ได้ไปขี่บนบ้านมึงเลยว่ะ
ทำเป็นคนดีทำเก๊ก
มึงไม่ไม่มึงมึงไม่เข้าใจสังคมเหรอไอ้ ยามวิกาลน่ะเขาเขามีใครเขาส่งเสียงดังกันบ้าง
ไอ้ ถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวตำรวจมาเองมึงไม่ต้องเสือกมึงเสือกอะไรด้วยวะ
เออ
ไม่ได้เสือกไม่ได้เสือกแต่กู กูจะพูดไงกับพวกมึงดีวะเฮ้ยที่กูโพสเนี่ย
แล้วแล้วมึงไปโพสต์ทำไมอ่ะ
อ้าวก็ที่กูโพสก็กูกูกูจะคุยกับพวกมึงแล้วพวกมึงคุยกับกูไหมล่ะ
ไอ้คุย
ก็คุย
เอาเอา
กับกูดีๆก็ได้
ดีๆก่อนเดมึงก็คุยดีๆก่อนเดไม่ให้มึงไปโพสต์มึงจะโพสต์ทำไม
เอากูพูดจริงๆอ่ะกูพูดตรงๆ ไม่ถ้ากูตรงๆไม่ถ้าถ้ากูไม่โพสแล้วพวกมึงจะจะมาเจอกูตรงนี้ปะอ่ะแค่นั้นแหละ
คุยเด้
มันหลายรอบแล้ว
จะเอายังไงวะ
มึงจะโพสต์ทำไมอ่ะ
เออเอาไงเอาไง
มึงจะเอาไงมึงบอกพูดมาดิ
เอามึงไม่ขับไม่ได้มึงดึกๆมึงไม่ขับได้กลางวันนะกลางวันมึงขับไปดิขับไปเลยถ้ามึงไม่กลัวตำรวจมึงขับไปแต่พอตอนดึกๆทำไมมึงต้องขับอ่ะ
มึงเก่านี่หว่า
ไอ้มาสามคนมึงทำไม ฮะ ฮะเอาไงไอ้
กูนัดเคลียร์มึงมึงจะเอาไงกู
กูไม่ได้เอาแหละกูว่ามากูกะจะมาคุยดีๆ
มึงแน่แล้วเหรอมึงโพสต์งั้นอ่ะ
กูไม่แน่หรอกแต่กูกะจะมาคุยดีๆ เออไอ้ดึกๆมึงขับรถกันอย่างเงี้ยตายดิเขาหลับเขานอนคนแก่คนเฒ่าเขาก็ต้องเยอะแยะเขาหลับเขานอนก็ตายดิ
มึงก็เอาที่อุดหูไว้ดิ
เอาอุดหูอุดหูอุดหูอะไร
มึงก็อุดหูไว้ดิ
อ้าวมึงไม่อุดท่อมึงอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะห้องกูดังแล้วมึงเป็นไงอ่ะ
อ้าวดังเข้าหูกูไง
อ้าวมึงก็หลับดิ
เหี้ยดังก็ดังรถกูไอ้สัตว์
หลับ หลับอะไรเอาไง ฮะ
บอลโดนตีนนี่หว่า
แล้วกูกลัวที่ไหนอ่ะ
ตัวตัวกูไหมล่ะฮะ
เอาเอา เอาไง เอาไงเอาไง เอาไง เอาไงเอาไง เอาไงหืม หืม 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 เชี่ย ขับรถเสียงดังกวนตีนเดี๋ยวแม่ หายไปไหนเลย ไม่ต้องขับกลับไอ้ อืม จบไอ้ อยากได้ไปเอาคืนสอนอนะ